นอนโถแบกเงี้ยอยู่บนเตียงนะ
อ่า ว่าเลย
มี rome อยากพูดอยากเห็นโตจริงจังเลย rome ทำไมมีผู้หญิง เออละครเรื่องนี้ทำไมเล่นแบบ ไปข้างหน้าแล้วก็วนกลับมาย้อนยุคอย่างเงี้ย
มันกลับมาให้ดูครับ
อ๋อคือเริ่มเริ่มต้นคือเล่นปัจจุบันใช่ไหมพอไปมามาแล้วก็จะย้อนยุคให้ดูใช่ไหม
มันมันมันสลับไปเรื่อยๆ ใช่ อ่าใช่ครับน่าจะสลับอยู่
อืมครั้งแรกป้าก็งง ดูไปมาเออก็เข้าใจคือเราเคยดูเนาะเราก็เลยรู้เร็ว
มันดูมีทั้งอดีตและปัจจุบันนะ
ทำไมปล่อยไว้นี้มันหล่อละ
เห็นไหมไว้อย่างนั้นเลยครับเบื่อเบื่อดู
แต่ตอนเล่นละครไม่เห็นมีอย่างนี้เลย ไม่เห็นมีอย่างนี้เลย
เบื่อเบื่อก็
คือชอบชอบ rome เล่นละครน่ะ
ป้าไปทำกาแฟไป
ให้เขาพูด
กำลังดูละครอยู่
อย่าบอกอย่าพูดบ่อย rome เขาไม่เห็นขนาดนั้นหรอก
โอ้ อีกแล้ว
พูดเรื่องละครน่ะป้าชอบพูดละคร ป้าชอบดูละดูโรเมโอผู้หญิงคนนั้นเขาชอบ รอบชอบในคุณหลวง
เออ
เนี่ยวิ่งตามเรือคุณหลวงก็เพท่าทาง เซยถือหมวกโอ้เท่มากเลย
เท่ไหมป้า
อืมเอ้ย ป้าชอบเสียงพูด
เออนะครับ
มันมีไมค์ใช่ไหมเวลาเล่นละคร
ต้องมีหรือไม่ไม่มีมันจะเล่นได้ไง
มีหน้าแล้วมันถึงเสียงหล่อ
เอ้า เสียงมันหล่ออยู่แล้วป่ะ
เออ
เออนี่
เออ
ป้ามานึกถึงตอนตอนลมเล่นละครลมจะไม่ค่อยพูดไงคือบทมันเนาะ แล้วทีนี้พอมานึกถึงตอนลมพูดกับป้าหัวเราะอักอักโอ้ย ตอนตอนตอนเล่นละครแล้วเขาแบบเขาเปลี่ยน
อ่าฮะ อ่า
เออกับบทของเขาแล้วเออแล้วพูดกับป้า
แล้วป้าป้าป้าดูทุกวันเมื่อคืนดูปะ
ดูแม่
เออ
เรื่องอะไรนะป่วงเหรอ
บ่วง
บ่วง
ไอ้อิทมันเรียกป้าเมื่อกี้นี้ป้างงเลยคุณหลวงที่ไหนอิทคุณหลวงอะมากี่คนละคุณหลวง
ผมไก่ ผมไก่ร้องเพลง
เออกาแฟให้คุณหลวงเลยป้ากาแฟกาแฟ
เออ อิทไปบอกป้าป้าแบบกาแฟให้คุณหลวงคุณหลวงมา
สบายดีไหมครับป้า
อะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ไหมครับผ่านมาแล้ว
สงกรานต์ค่ะป้าอยู่กรุงเทพป้าไม่ได้ไปไหนเลย
เออไม่ได้กลับบ้านเหรอ
ไม่กลับ
อืม
เบื่อกลับปีใหม่
อืมกลับไปแล้วนะ
กลับปีใหม่ก็ไปใช้เงินเงินก็หมดอ่ะ
อืม
ถ้าไปบ่อยมันก็จะไม่เหลือ
โอ้
เงินเดือนน่ะผู้จัดการให้น้อยจัง
อืม
เอานี่คนนี้เป็นคนให้ตังค์เหรอ
เปล่าเขาน่าจะคุยกับบริษัทรู้เรื่องไง
ป้าป้าอยากขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่อยากขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่
ฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลย ฟ้องเลยไปฟ้องเลยฟ้องผู้ฟ้องผู้จัดการเลย
เล่นงานเลยเล่น เล่นเลยเล่นผู้จัดการเลย
ฟ้องผู้จัดการเลย อันนี้ยักษ์